สวัสดีครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น vlog จริงจัง vlog แรกนะครับ ก็ จะมาทำการ unbox กับสิ่งที่ตัวเองไปซื้อมาที่ญี่ปุ่นที่ผ่านมานะครับ เป็นทริปสั้นๆ เพื่อไปงาน Festival Rocking on Sonic ที่เมืองชิบะ ก็ ฉุกละหุกมากกับทริปนี้ มันไม่ได้เป็นทริปที่เรา plan ไว้แบบ ว่าเราจะไปทริปนี้นะปลายปีหรืออะไรยังไง มันเป็นแบบประกาศ line up มาปุ๊บก็ตัดสินใจ ซื้อตั๋วเลย มี Pulp มี Manic คือจบสำหรับผมนะฮะ ก็เลย เป็นทริปสั้นๆ เพื่อไป Festival แต่ทีนี้การไปญี่ปุ่นทั้งทีมันก็ต้องนะ ติดไม้ติดมือ เพราะว่าของมันก็ หลายๆอย่าง ราคามันก็ดีกว่าแบบเป็นการหิ้วมาจากไทยหรือเป็นต้องมาเสียภาษีที่ไทยอะไรเงี้ย ก็ไปหิ้วจากที่นู่นเลย ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าทริปสั้นๆนี้ผมได้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือ เสื้อผ้า ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงจะไปซื้อพวกเสื้อผ้าวินเทจไปดูพวกของตามแบบย่านมือสองย่านวินเทจพวกชิโมะพวกโคเอนจิอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ แต่รอบนี้หลังๆมานี่ผมก็เริ่มแบบ ไม่ค่อยได้แต่งวินเทจบ้างก็จะยังคง mix and match อยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็ เริ่มมาเป็น แบรนด์อื่นมากขึ้นที่แบบว่า มันดู match กับการแต่งตัวของเราในปัจจุบันด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย ตอนแรก ผมตั้งใจจะไปซื้อ Stone Island ที่อาโอยาม่านะครับ แต่ก็ไปไปมาๆดูๆแล้วก็ มันยังไม่มีตัวที่ถูกใจจริงๆอะไรเงี้ยฮะ สุดท้ายแล้ว ก็ไปดูอีกแบรนด์หนึ่งที่ชอบเหมือนกันก็คือ Undercover นะครับ เลยได้เป็น สิ่งนี้ ถุงใหญ่มาก เป็นแจ็คเก็ตนะครับ คือไปถึงที่นู่นแล้วมันก็หนาวพอดีอยู่แล้วด้วยนะครับ หนาวมาก ซึ่งชุดที่ผมเตรียมไปมันก็ได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้แบบ โอเคมากอะไรเงี้ยฮะ จริงๆแล้วมันอยากได้แหละ ไม่มีอะไร พอใส่ปุ๊บแฟนแบบว่า เฮ้ย เท่ <laughs> เราก็บ้ายอด้วยครับ ก็เลย จัดไป นี่ครับ มาเป็นถุงสูทแบบนี้เลย มีตา Undercover ไว้ อย่างนี้ มาแกะให้ดูนะครับ ก็ซึ่งตัวนี้พอผมซื้อปุ๊บก็คือ แทบจะใส่ทั้งทริป <laughs> ก็คือคุ้มในทริปนั้นเลย ซึ่ง นี่ครับ ตัวนี้ Undercover แขนตัวนี้มันจะมีความคล้ายๆเป็นพวกแบบ มันเป็นการผสมหลายๆแบบมากเลยฮะแขนมันจะมีความเป็น bomber แล้วก็เนี่ยเป็นเย็บแบบด้านข้างที่ซิปสไตล์ bomber jacket แล้วเป็นแขนหนังด้วยนะอีก layer หนึ่ง เป็นเหมือนผ้าแบบ เด้งๆหน่อยเหมือนผ้ายืด cotton เนี่ยแหละครับ ต่อมาก็จะเป็นไนลอนแบบดีๆหน่อย ข้างในก็เป็นลายสกอต ก็เป็นกึ่งๆ hoodie กึ่งๆพวกGore-Tex นิดๆอะไรอย่างเงี้ยฮะมีความแบบ สมัยนิยมนิดหน่อยเนี่ยฮะ ก็ใส่ทั้งทริปตัวนี้ ตัวยี่ห้ออยู่ด้านหลัง นี้เลย ด้านหลังแบบนี้ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูว่าใส่มาเป็นไง ปึ๊บปึ๊บ ก็ น่าจะเป็นเสื้อตัวเดียวเลยที่ซื้อในทริปนี้ เพราะว่าก็ตัวเดียวก็อ่วมอ่วมเลย <laughs> ต่อไป เป็นแบรนด์ Margiela ถึง Maison Margiela ก็อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังของตัวเองนะครับซึ่งแฟนเป็นคนซื้อให้ นี่มาเป็นแบบนี้ เห็นไหมแสงสะท้อน ก็ซึ่งมันก็คือ card holder ซึ่งผมอยากได้มา อยู่แล้ว ก็ไปที่นู่นแล้วก็มีตัวที่อยากได้พอดี ตัวนี้ เปิดข้างในมาเป็นอย่างนี้ ตัวนี้คือเป็นคนที่พกบัตรเยอะมากถ้าจะไม่ใช้เงินสดแล้วใช่ไหมฮะ ก็ ปกติมันจะชอบมีเป็นตัวที่แบบว่าใส่ได้ หน้า ด้านละ3เป็นตัวธรรมดานะฮะอันนี้เป็นตัวแบบเปิดปิดมันเป็นกึ่งเป๋าตังด้วย ตรงนี้ก็ได้หลายหลายช่องเลยซึ่งผมโอเคมากชอบมาก โดนกันได้ครับ ต่อไปเป็น part แว่นนะครับ ซึ่งหลังๆมาผมก็อย่างที่บอกว่า วินเทจก็น้อยลงแต่ก็ยังมีอยู่บ้างอย่างตัวนี้ก็วินเทจแต่ว่าคือผมเป็นคนเล่นแว่นวินเทจอยู่แล้วใช่ไหมฮะ แต่พอหลังๆมารู้สึกว่าการดูแลรักษามันเริ่มยากมากขึ้นคือแบบพอระยะเวลา ไปเรื่อยๆอีกเราก็ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งมันจะพังลงไปเมื่อไหร่หรือเปล่านะครับแบบแว่นวินเทจนะครับแต่ถ้าแว่นใหม่แว่นวัสดุที่ผลิตขึ้นมาใหม่แบบจากของญี่ปุ่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงและดีมากนะครับซึ่งอย่าง แว่นที่ผมใส่ประจำก็จะเป็นพวก Frame France อย่างตัวนี้ Frame France ใช่ไหมฮะแล้วก็พวก Tart Optical Tart Arnell อะไรอย่างงี้ต่างๆใช่ไหมฮะ ซึ่ง Julius Tart ผมก็มีตัวหนึ่งนะ FDR เพิ่งซื้อไปเมื่อต้นปีก่อน แล้วก็ตัวนี้ก็ไปได้มาอีก ปกติแล้วอะไซส์เนี้ย Julius Tart Arnell Tart Optical Arnell ตัวเนี้ย ตัวสี Amber ฮะ ตัว Demi Amber เนี่ย นี่ครับ มันจะเป็นกระหน่อย Demi Amber ซึ่งปกติแล้ว Demi Amber สีนี้ไซส์ 44 24 เนี่ย มันหมดไปแล้ว แล้วไปพอดีในช่วงนี้เขาเติมสต็อกใหม่พอดีครับ ก็เลยได้มาตัวนี้ ประมาณนี้ ผมชอบ Julius Tart ตรงที่มันทำค่อนข้างใกล้เคียงตัววินเทจมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเหมือนเป๊ะมาก แต่ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงที่สุดประมาณหนึ่งเลยสำหรับตัว Tart Vintage นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ก็ค่อยไปใส่เลนส์อีกทีหนึ่ง ซึ่งจริงๆยังไม่จบ เป็นบ้าเป็นบออะไรกับตัวเองไม่รู้ พอไปเจอ คือตั้งใจจะไปซื้อ Tart นี่แหละฮะ แต่ดันมันไปเจอเป็นคอลเลกชันนี้ของ Shady นะฮะ โอ้ ไปเจอคอลเลกชันนี้ของ Shady เป็น box set Shady James Dean หนักมาก แบกมาแบบยิ่งใหญ่อลังการมากสำหรับบล็อกนี้นะฮะ บล็อกนี้มันคืออะไร มันคือการครบรอบแว่น Shady ของรุ่น James Dean นะฮะ ซึ่งผมมีตัววินเทจอยู่แล้วที่มันเป็นเลนส์สีแดงๆนะฮะ เดี๋ยวไว้ขึ้นให้ดู ก็ไปเจอแล้วมันแบบ เฮ้ย มันสวยมากเลย มันอยากเก็บมาก ไม่รู้จะได้ใส่หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าต้องเก็บ เดี๋ยวแกะให้ดูครับว่ามันอลังการยังไง ข้างในนะฮะ เลื่อนกล่องออกมา ปึ๊บ นี่ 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 มีโปสเตอร์ แบบเป็นโปสเตอร์ฮะ โปสเตอร์เป็นการ์ตูน ไม่โชว์ดีกว่า แค่นี้แหละ ขี้เกียจ ต่อไป อันนี้คือ อ๋อ พวกเป็นแบบสติกเกอร์จากทางร้าน ต่อไป เป็นเหมือนผ้านะครับ น่าจะเป็นผ้าเช็ดแว่นนะดูจากนี่แล้วแต่ว่าใหญ่มาก จริงจังมาก มี เป็นพวงกุญแจ James Dean ต่อไป อันนี้เป็น นี่ครับ อันนี้เป็น clip-on นะครับมี clip-on ขึ้นมาให้ เป็น clip-on กันแดดด้วยเลย โอ้โห มาดูตัวแว่นครับทุกคนอาจจะตกใจว่าแล้วมันต่างอะไรกับตัวเมื่อกี้วะ <laughs> คือมันเหมือนกันทุกอย่างเลยครับ ทรงสี แต่มันต่างกันอย่างเดียวคือ มันเป็น James Dean ครับ <laughs> ทรงสีต่างไม่ต่างจากเมื่อกี้เลย ด้านข้างเป็น Shady ฝั่งนี้เป็น James Dean ซึ่งไม่ต่างกันเลยครับกับตัวเมื่อกี้สักนิดเดียว ทรงไซส์สีใกล้เคียงกันสุดๆอ๋อต่างหมุดกันนิดหน่อยฮะต่างตรงหมุด เดี๋ยวให้ดูตัวทาร์ต อันนี้ตัวทาร์ตดูหมุดครับ ดู James Dean ปึ๊บ นะครับผมเป็นคนโรคจิตกับแว่นมากๆครับ ยิ่งเป็นทรงอาร์เนลด้วยคือ love มากก็แต่เป็นใครไม่ได้ก็คงเป็นพี่จอห์นนี่เดปของเราเนี่ยแหละครับที่ทำให้ผมคลั่ง ก็ แบกกลับมาครับกับอันนี้ ซึ่งไม่รู้ว่า จะใส่ไหมหรือจะเก็บหรือจะ ยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับแต่คิดว่าใส่แหละครับให้เป็น spare ไป หลายๆตัว หมดไปแล้วนะครับกับ พวกของใช้เครื่องแต่งกายแว่นต่างๆใดๆซึ่ง ในทริปสั้นนี้ผมยังคงรีบ ไปซื้ออีก2อย่างที่ตั้งใจไปซื้อนะครับ ก็คือเครื่องดนตรี ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คงจะไปซื้อพวกกีตาร์ไปดูกีตาร์ดูเอฟเฟกต์กีตาร์ดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ แต่รอบนี้มันต่างไป คราวนี้ผมซื้อของที่เอามาใช้เกี่ยวกับ ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะครับด้วยวงของผมที่เป็นวง Post Punk Electronics อยู่แล้วด้วยและบวกกับโปรเจกต์ส่วนตัว ที่กำลังจะเริ่มหลงใหลในความเป็นอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้นนะฮะ ก็ไปซื้ออันนี้มามันคือ Roland SP 404 Mark II นะครับ เป็นเครื่อง Sampler ไว้ ใช้ ใน กิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับดนตรีเกี่ยวกับดีเจเกี่ยวกับการ performance อะไรต่างๆได้นะครับ ตึง เครื่องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูว่าเขาเล่นกันยังไงอะไรยังไงนะครับ ประมาณนี้ ก็ไปแบกตัวนี้กลับมา ต่อไปยังไม่หมดซื้อมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ อันนี้เป็น bubble มาเลย เป็นมือสองนะครับ ไม่มีกล่อง เป็น synthesizer ซึ่งเดี๋ยวแกะให้ดู คัตเตอร์ไปไหนวะ ทาดา เป็น synthesizer จากแบรนด์ Novation ก็ รุ่น Mini Nova นะครับ ก็เป็นตัวเก่าแล้วแหละ จริงๆผมก็ไปดูมาหลายรุ่นอยู่ว่า จริงๆเล็งรุ่นอื่นด้วย แต่ว่า พอไปลองเล่นหลายๆตัว รู้สึกว่าตัวนี้มันมีเสียงที่รู้สึกว่ามันถูกใจ มันเข้ากับตัวเอง มันเข้ากับเพลงที่ตัวเองอยากจะทำพอดีนะฮะ เลยได้เป็นตัวนี้มา ตัวนี้มันเป็นแบบvocal tune ด้วยนะฮะ ก็จะมีไมค์แบบว่า มาให้ด้วย ไมค์จิ๋ว เสียบตรงนี้ แล้วก็ roll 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 นี่แหละครับ ได้มาที่ญี่ปุ่นแบกมาอีก ประมาณนี้ สำหรับของที่ซื้อที่ญี่ปุ่น นอกนั้นก็ อ๋ออาจจะมีเสื้อผ้ายิบย่อยนิดหน่อยครับ พวกแบบ ของ use ใน Ragtag อะไรเงี้ยครับ เพราะว่าเวลาสั้นมาก แทบจะไม่ได้ดูร้าน second hand หรืออะไรต่างๆเลยนะฮะ ก็ ไว้ถ้า ได้ไปอีก จะลองทำ vlog เที่ยวให้ดูแบบจริงจังนะครับ แต่ก็คงไม่ได้เป็น vlog ที่จะพาไปเที่ยว หรือดูของอะไรหรือสอน ดูของอะไรนะครับ ก็แค่เป็นชีวิตประจำวันของผมไปนะฮะเผื่อถ้ามันโอเคก็ อาจจะไปถูกใจใครบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากด้วย บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ